ตรงนี้เนี่ยผมมีความเชื่ออยู่ตั้งค่อนนะแต่ผมไม่กล้ายืนยันหรอกเพราะว่าในความรู้สึกของจิตใจเนี่ยสิ่งมีชีวิตน่าจะมีจิตใจด้วยนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
และเขาก็คงมีภาษาของเขาอันนี้เราคิดเอาเองสิ่งมีชีวิตสิ่งแรกที่เกิดขึ้นในโลกคือพืช แล้วไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่ไม่พัฒนาพืชอาจจะพัฒนาไปถึงจุดสุดยอดแล้วก็ได้
ค่ะ
เนื่องจากเราได้ศึกษาเรื่องราวของนกมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่านกเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงหนึ่งฤดูกาล สองบอกเรื่องกาลเวลา และอันที่สามเนี่ยเขาเป็นตัวชี้วัดสภาพแวดล้อมถ้าเราไม่มีบ้านเราก็ซัดเซพเนจรใช่ไหมนกก็เหมือนกันตัดต้นไม้มันก็ไม่มีบ้าน ไม่มีอาหารคือว่านกที่หากินตามพื้นดินหรือ ต้นไม้ก็ไม่สามารถจะหากินได้เพราะเต็มไปด้วยสารพิษมันก็จำเป็นจะต้องอพยพล้างลาไปคนในกรุงเทพอาจจะคิดว่าความสุขของเขาหมายถึงตัวเลขมากมายในบัญชีของธนาคาร หรือหลักฐานที่มั่นคงการยืนอยู่หน้าโพเดียม เขาก็เป็นความสุขแต่ความสุขของคนที่อยู่กับธรรมชาติคือความสงบคือมันไม่ใช่ว่าเราอยู่แล้วมันจะทำให้เรากลายเป็นผู้วิเศษหรืออะไร เราอยู่เพียงเพื่อว่าเราจะได้เริ่มพูดคุยกับตัวเอง
ค่ะ
รู้จักตัวเองรู้ว่าเราควรจะเคลื่อนไหวแค่ไหน รู้ว่าเราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรแต่ในอันหนึ่งถ้าเราเป็นคนรักษาสภาพแวดล้อมเราช่วยเหลือโลกช่วยเหลือสังคมได้ เหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าเราคำนึงถึงสภาพแวดล้อมอย่างเดียว มันเป็นความสุขส่วนตัวของเราด้วยเราเห็นว่าตรงนี้พอมีความสุขได้โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยมาก
ค่ะ
นะฮะเราก็บอกกับเยาวชนว่าอย่าทิ้งตรงนี้ทุกวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันสายเกินสายเกินกว่าที่จะทำให้กับประเทศชาติโอกาสทำได้ก็คงทำให้ได้กับที่ของตัวเองแล้วผมคิดว่าต้นไม้ไม่น่ารังเกียจหรอก นะฮะเพราะมันไม่เห่าไม่หอนเขาสร้างออกซิเจนให้เราเนี่ยแต่เราไปตัดเขาทิ้งเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอกตัญญูนะอย่างนี้ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ต้นไม้ไม่เคยหมั่นไส้ใครแล้วล้มทับ แต่เป็นเพราะคุณไม่ดูแลมันทำให้เกิดพายุเกิดอะไรขึ้นมา เขาก็ต้องล้มเขาล้มเนี่ยเขาตายเขาไม่ตั้งใจจะทับเรา ผมรักนกเพราะนกมีสีสัน แล้วผมรักนกเพราะว่านกจะบินเหมือนสีที่โบยบินไปในอากาศนะ
อืม
แล้วก็ส่งเสียงไพเราะที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาทำหน้าที่เก็บหนอนให้ต้นไม้ เขาทำหน้าที่ปลูกป่า เขานำเมล็ดพันธุ์พืชหลากหลายชนิด ไปปลูกในพื้นที่เพื่อให้ดินเกิดความอุดม